สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสามคนก็จะมารีวิว Giant Chocky Stick ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะพี่ปิม
หกสิบบาทค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นรสช็อกโกแลตค่ะ น้องดาวยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าข้างในเขาจะให้มาเป็นแท่งแบบนี้หรือว่าช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ พี่ปิมคะแกะให้หน่อยค่ะ
ว้าว ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอันละแท่งแบบนี้ นะคะ
ข้างในนะคะเขาก็จะให้มาเป็นแท่งใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันค่ะ โอ้โห
พี่มีปัญหานิดหน่อยค่ะน้องดาว
นี่นะคะเราก็แกะออกมาได้เป็นอย่างนี้ค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ จะอร่อยแค่ไหน ชิมเลยค่ะ
Here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm,
ใหญ่จริงๆนะคะ กินตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลยค่ะ
And on his farm he had a dog, E I E I O.
สำหรับ Giant Chocky Stick นี้นะคะ มีกี่แท่งคะกีตาร์
ทั้งหมด ยี่สิบ แท่งครับผม
กล่องหนึ่งหกสิบบาทมียี่สิบแท่ง ตกแท่งละสามบาทก็ถือว่าคุ้มนะคะ รสชาติเป็นไงคะพี่ปิม
มันก็หวานแล้วมันก็กรอบๆ อร่อยดีนะคะ
เรากินไม่หมดเราก็แช่ตู้เย็นได้นะคะ จะทานกับโอวัลตินหรือทานเล่นก็อร่อยค่ะ อร่อยไหมคะกีตาร์
อร่อยครับ
สำหรับเทปนี้พวกเราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมแชร์
ไลค์
Subscribe ด้วยนะคะ
และบอกต่อๆกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love ๆนะคะ น้องดาวขอ ห้าหมื่น subscribe เร็วๆนะคะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there.